ฮะสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอ๊กในเกม Red Alert 3 Uprising ในคลิปที่ 9 กับโหมด Challenge นะครับโหมด Challenge นี่ก็เรามากันถึงคลิปที่ 9 แล้วเนาะ ก็เราจะมาปลดล็อกในโซน ญี่ปุ่นกันต่อนะครับตามความยากง่ายที่ผมได้มองเอาไว้ ผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่าไอ้มอเตอร์ไซค์ผมปลดล็อกไปแล้วนะ แต่ Aircraft Carrier ผมยังไม่ว่างเล่นเลยว่ะ ผมกะจะใช้แผนเดิมนี่แหละคือ จะพยายามไปปลดล็อกก่อนที่จะมาปลดล็อก Assault Destroyer ตามนี้นะครับผม ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าจะ ไหวหรือเปล่านะ จะทำให้ทันเวลานะแต่ว่าก็ ดูจากการเล่นเมื่อครั้งนั้นก็พยายามดูย้อนดูอีกก็มองเห็นความผิดพลาดเล็กน้อยนะครับผมก็เดี๋ยวก็ไว้ค่อยไปปรับแก้เอา ส่วนในครั้งนี้ผมจะมาปลดล็อก Tower Core นะครับเป็นป้อมปืนใหญ่ ของ Empire นะครับผม10 นาที เราก็จะมาเจอ Takara 3 รุม 1อีกแล้วหลังจากที่เขาที่แล้วผมเจอเคนจิใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไรเรามาลุยกันต่อ
Welcome to my island fortress. Just come over and visit anytime. Oh, and don't mind the duck guns. They're harmless.
ก็ตามนั้นนะแมปนี้นี่ คือด่านนี้ถือว่าเป็นแมป เป็นด่านที่ใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆหมายถึงฐานนะฐานใหญ่นะ อย่าไปคิดอะไรเพ้อเจ้อกันนะตามที่ผมพูด
Construction complete.
ฐานมันใหญ่
New construction options.
แมปมันใหญ่เนี่ยไม่เห็นเลยว่ามันใหญ่
Construction complete. Building.
อย่าไปคิดอะไรนอกเหนือจากนี้ ส่วนในครั้งนี้ก็ ลงคนผมก็คงไม่สร้างเหมือนเดิมอ่ะเพราะ ไม่มีประโยชน์ที่จะสร้างนะ เสียเวลา ส่วนในการบุกของผมที่ผมคิดไว้นั้นก็คือ
Advanced rocket pods upgrade authorized.
ฟ้าก็คือต้องอยู่บนฟ้าตลอดอ่ะอยู่บนบก ตายหมดอ่ะ ถ้าเกิดอยู่บนบกตายหมดไม่มีทางรอดต้องใช้ unit ที่บินได้เท่านั้น ก็คือต้องใช้ Striker VX กับเทนกุ
Construction complete. New construction options.
แค่นี้ นอกนั้นไม่น่าสู้ไหว
Building.
ต่อให้ผมปลดล็อก Steel Ronin มาแล้วก็ตามก็ผมก็ยังคิดว่ามัน
Construction complete.
ไม่น่าจะรับมือได้อะนะก็คือ unit บินก็ต้องใช้เทนกุอย่างเดียว ต่อให้เป็น Striker VX อยู่บนฟ้าแล้วก็ห้ามลงเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเกิดผมลงมาบนพื้นดินเมื่อไหร่โดนปืนนี้สอยแน่นอน แน่นอนทางศัตรูก็เช่นกัน ผมก็ต้องเปิดฉากบุกให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ
Construction complete. New construction options.
ผมขออัปเกรดก่อนเลยดีกว่าเพื่อความรวดเร็ว ผมจะต้องแบบ อย่างน้อยก็ทำลายสักฐานหนึ่งก่อน ผมได้ยินเสียงปืนยิง มาแล้วใช่ไหม มาแล้วใช่ไหม เสร็จยัง อีกครึ่งนึงโอเคเดี๋ยวรอได้ไม่เป็นไร แล้วก็ตรงนี้ปะ เฮ้ยเร็วๆหน่อยสิ มันกี่นาทีวะเนี่ย30 วิ เร็วๆสิเราเสียเวลาไปตั้ง30 วิเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
Upgrade complete. New construction options.
3ตัวก่อนก็ยังดี
Building.
มันสร้างโรงผลิตรถแล้วอ่ะ จะไปไหวหรือเปล่าไม่รู้นะ คือผมต้องมีแทงกูติดไปด้วยไม่มีไม่ไหว Striker VX ก็อย่างที่ผมบอกอะผมเอาลงไม่ได้
VX, all systems green.
ทางศัตรูเอาไอ้นี่มาบุกแล้ว ไม่เป็นไรเรามีป้อมตรงนี้ช่วยยิง
VX, all systems green.
ขอเพิ่มขอเทงกูสัก2ตัว เดี๋ยวเราจะเตรียมพร้อมลุยกันละ ต้องรีบเปิดฉากบุกก่อนอย่ารอ ศัตรูนี่ก็ ดีเนาะ
Our base is under attack.
มีแบบ
VX, all systems green.
Repairing.
ทางบุกเยอะแยะเหลือเกิน
Report.
นี่ไงมีเทงกูแล้ว1ตัว2ตัว ถ้างั้นเราถ้ามันมี2เราต้องมี3
Mecha Tengu, let's go!
โอ้ไม่สิมันก็มี3เหมือนกันนี่หว่า ไม่รู้นะจะสู้ไหวหรือเปล่านะผมไม่ชัวร์นะ ก็
Clear view.
ถ้าเป็นไปได้ ผมก็อยาก
Mecha Tengu, let's go!
จะ ทำเวลาให้ทัน เพราะ ว่าด่านแบบเนี้ย
Anything down there?
ผมก็เคยผ่านมาแล้วตอนเล่นตอนสู้กับเคนจิเมื่อคราวที่แล้วใช่ไหม10 นาทีครึ่งแต่ว่ามันไปติดปัญหาตรงที่ ศัตรูเน้น Archer Maiden
Mecha Tengu, let's go! Let's go have some fun!
ขออีกตัวเพื่อความมั่นใจของผมนะ
Building.
โรงไฟฟ้าสร้างโรงเดียวก็ได้นะเนี่ย ประหยัดตังค์ตั้ง1,000อ่ะ โอ้เสียดายจัง
Mecha Tengu, let's go!
โอเคศัตรูมี3เราก็ต้องมี4
Hitting the boost!
Verticals clean.
โอเค Striker VX มา
Patrol.
บินมาพร้อมกัน
Our
Clear view.
นี่
base is under attack.
These guys belong to us!
มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
Ikuzo!
ล่วงล่วงล่วง
Hitting the boost!
Unit is under attack.
ล่วงล่วงลงไป
Verticals clean.
เอาละตรงนี้เก็บตรงนี้ก่อน
Building.
เก็บตรงนี้ ก่อน
Target in range.
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมว่าไปเก็บลงคนก่อนดีกว่า
Patrolling.
เพราะว่ายังไงซะ มันยังเป็นแค่ โรงผลิตรถขั้นหนึ่งอะ
Don't hesitate.
พอจะนึกออกไหม มันก็คงสร้างได้แต่แทงกูอย่างเดียวโอเคบินขึ้นมา สอย
VX, all systems green.
ล่วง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 
They're right here, Command. Yes, sir.
เอาละทีนี้
On our way.
ไม่ต้องออกมาแล้วยิงมันเลย
Cleared for strike. Scanning for enemies.
Insufficient funds.
Stop them.
ตังหมดเหรอ โอเคเดี๋ยวซื้อค้ามก่อนแล้วกัน
We have them.
ไม่ต้องยุ่งเลยไอ้ป้อมเนี่ยไม่ต้องยุ่งเลยออกไป
Neutralize them.
These guys belong to us!
Don't hesitate.
ออกไปไกลๆ
Now!
เฮ้ยมันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนี
All systems green. Striker standing by.
รีบตามมาช่วยหน่อยเร็ว
In motion. They're right here, Command.
อย่าให้มันหนีนะ
Got it covered.
ถ้าหนีนี่ยาวเลยนะ
Go. Rockets on.
ให้ไวเลยเร็วๆเร็วๆเร่งๆหน่อยเร่งๆหน่อย บึ้มอ้าวแล้วทีนี้
Secure the area.
Building.
5ตัวก็พอมั้ง
Report. We have them.
เดี๋ยวผมค่อยมาตามเก็บนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดจะมามัวยิงเสียเวลา
Got it covered.
จริง เสียเวลา
Verticals clean. Secure the area.
มาเก็บพวกฐานหลักๆของศัตรูก่อนดีกว่านะ
Let's go. Hey, hey!
เอามาดิขึ้นมา
A unit is under attack.
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้น มา
Anything down there? Verticals clean.
เอาล่ะทีนี้เราผมคิดว่าเราค่อนข้างจะ ได้เปรียบละ
Don't hesitate.
นั่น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  ยิงมันยิงมัน
Engaged.
เอาโอเค ล่วงมาแล้ว
You can't miss them.
อันนี้มา แทงกูมาอยู่ใกล้ๆกัน
We have them. On our way. VX, all systems green.
ฐานผมคงไม่ต้องไปดูมาก ไม่ต้องไปยุ่งเลย ผมคิดว่านะ
Building.
แค่นี้ก็น่าจะเหลือเฟือละ
Target in range.
ไม่ต้องผลิตรถออกมาอีกแล้ว
Stop them. Engaged. You can't miss them.
ต้องไหวนะ ฝากด้วย ต้องไหวสิมีตั้ง4ตัว
We have them.
ไม่น่านะ ไม่น่ารอดนะโอเค
In motion.
กลับมารวมกันที่บ้านก่อน เดี๋ยวกลับไปลุยอีกรอบนึง
Got a score to settle?
ขึ้นมา
Jet Tengu, top speed!
ตรงนี้ผมซื้ออยู่วะโอเคขอ มัน <coughs> มีแทงกูเยอะป่ะวะบ้านเนี้ย ขอสไตรเกอร์ VX อีกตัวหนึ่ง โอเค5ตัวน่าจะเหลือเฟือนะ ทัพนี้ กลับบ้านมาก่อน
On watch.
เอาล่ะโอเค
Scanning for enemies.
บุกเข้าไป
VX, all systems green.
โอเคนี่นี่นี่ยิงนี่ยิงนี่ก่อนยิงนี่ก่อน
Target in range.
เดี๋ยวเอาแทงกูออกมาทิ้งเ ดี๋ยวมันจะยุ่ง
A unit is under attack.
นั่นนั่นนั่น นั่น
We have them.
นั่น
Patrolling.
เอาไปยิงนี่ก่อน
No complaint.
Clear view.
ในเมื่อมันอยู่ข้างล่างเราก็ต้องเอาตัวนี้ยิงโอเค
Rockets on. Engaged.
สบายละ สบายละจริงๆรอบนี้
Don't hesitate.
ชิวๆนะชิวๆเดี๋ยวก่อนสิ
Now!
เวแล้วไง เว แล้วไงอ๋อโอเค
Copy that. Stop them.
ยิงก่อนให้พังเอาให้พัง
Go.
เอาแล้วทีนี้
On our way.
ลุย
Sleeper ambush ready.
All systems green.
3ตัวนี้ไป
Go.
ช่วยกันหน่อย เดี๋ยวมันหนีแน่
Target in range.
ชัวร์หนีแน่ๆไปแล้วไปแล้วเร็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 ว
Take them out. Don't hesitate.
Tiger VX นี่ผมเหลือแค่2ตัวเองนะ เร็วๆหน่อย เนี่ยที่บ้านไม่ต้องดูเลยป้อมมันก็ยิงมันเอง พังแล้วใช่ไหม
Engaged.
ไปที่เหลือเก็บกวาดอย่างเดียว
Release.
Building.
Take them out.
ไว้ทันเวลาด้วยเถอะ
Our scanners.
6 นาทีน่าจะไหวนะ แต่มันจะนานไอ้ตรงนี้แหละ ตรงเนี่ยเก็บกวาดเศษเหลือเนี่ย
Our base is under attack.
นานตรงนี้แหละ
Repairing.
เดี๋ยวส่งกอง กำลังเสริมไปช่วยไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
VX, all systems.
Select location.
ลงได้วะมีปืนป่ะตรงนี้โอ้มีด้วยไม่ไหวหรอก เอาลงไปก็เท่านั้นอ่ะ
Select location.
You can't miss them. Cleared for strike.
โอเคตรงนี้มาคุมไว้เผื่อมีแทงกุเป็นเศษเหลือ
They're right here, Command.
เผื่อ ผมมองไม่ทั่วไง
Got 'em marked.
ประมาณนั้น
Building.
Don't hesitate.
ตรงนี้หมดยังหมดแล้วใช่ไหม
Insufficient funds.
ฐานสุดท้ายแล้วโอเค เหลือแค่ลงแร่ลงเดียวฐานบนจะไปละจะระเบิดหมด โอเค
Engage.
ฮึบอีกนิดนึง
Yes, sir.
An enemy has been defeated.
เอา ละไปแล้วหนึ่ง
Come on.
ไปแล้วหนึ่งนะ เสร็จยัง
VX, all systems green.
ขึ้นมา แล้วก็ ขอ1 2 3 4 5เอาไป
On our scanners.
เราจะไม่ยุ่ง
On watch.
เรื่องนี้เราจะไม่ยุ่ง
We have them.
ปล่อยยิงตามสบาย
Scanning for enemies.
น่าจะเหลือน่าจะทันอย่างสบาย สบายสบายเนาะ ทันอย่างสบายสบาย ไม่ต้องกังวลใดๆเลย โอเคเดี๋ยวเราก็จะปลดล็อก Tower Core เรียบร้อย
Engaged.
Wave-Force Tower Core เนาะ
Copy that.
พังยังฮึบ อีกนิดเดียว
Chambers locked.
อีก2ฐาน
Jet Tango here. You can't miss them.
เนี่ยมันนานตรง ยิงลงแร่เนี่ยแหละนานนานมาก ไอ้ฐานล่างนี่ก็ปล่อยไอ้กลุ่มนั้นยิงไปเราจะไม่ยุ่งเราจะมาโฟกัสกับ การไล่เก็บโซนนี้ก่อน
Target in range.
แต่ก็คงหมดละ ยังไม่ หมดหรอ
Verticals clean. Go.
หรือตรงไหนอ๋อข้างล่างโอเคมา
Closing in.
ไอ้3ตัวนี้สู้ๆนะ
An enemy has been defeated.
ไปแล้ว2นะจ๊ะ
On watch. In position. Secure the area.
มาเดี๋ยวช่วยยิงลงแร่อ่ะมา เดี๋ยวช่วย นี่มันต้องช่วยกันแบ่งๆเป็นกลุ่มๆจะได้เสร็จเร็วๆ แล้วก็ไปรวมตัวกันยิง โอเค น่าจะจบแล้วนะรอบนี้ อีกนิดนึง เรียบร้อย
I thought you were going to be a little easier.
สบายดูสบายๆเนาะด่านพวกนี้ แต่ก็คือผมก็พอจะรู้ทางบ้างแหละ มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นโอเคผ่าน ด้วยเวลา8นาทีเท่านั้นเองนะครับก็คือด่านนี้ผมคิดว่าไม่ยากผมก็เลือกมาปลดก่อนโอเคนะครับ ปลดล็อกเรียบร้อย Wave-Force Tower Core เรียบร้อยนะครับผมจบแล้วเรียบร้อย โอเคดูสิมี Challenge ไหนโผล่มาใหม่บ้าง ผมจะรอดูมีไหมChallenge Complete Part Time ด้วย New Challenge Unlock 1มีโผล่มาอันนึง คืออะไรอ่ะ โอ้ Wave Force Artillery เป็นรถยิง ปืนใหญ่23นาทีเหรอ Snow of Force เอ้ยไม่ใช่ Snow Show of Force ขอส่องหน่อยสิ อ๋อ ผมเข้าใจละ ผมเก็ตละ เป็นด่านที่แบบว่าต้องบุกตะลุยหน้าอย่างเดียวอ่ะ 23 นาทีเหรอ คือด่านนี้ผมก็จำไม่ได้ด้วยว่ามันจะมายังไง แต่คิดว่าแบบ ถ้าให้ผมเดานะ ไอ ตัวที่มันจะสร้างไอรถเนี่ย น่าจะเป็นลุงหนวดชินโซ ส่วนเคนจิมาแค่แบบประกบเราเฉยๆอ่ะ ไม่ให้เราแบบบุกไปจนถึงชินโซอ่ะ ประมาณเนี้ย เป็นแบบเป็นหน่วยป้องกัน เป็นแบบพวกโปรเทคอะไรเงี้ย ปกป้องเอาไว้ น่าจะใช่นะ ถ้าให้เดานะ เรามีด่านสนุกสนุกเพิ่มมาอีกด่านนึงแล้ว ส่วนในครั้งต่อไปในคลิปที่10เหรอ ไม่รู้อ่ะ บอกตามตรงนะยังไม่รู้อ่ะ อาจจะไปไอ้นี่ก่อน Assault Destroyer น่าจะนะ มีแนวโน้มสูงมาก เพราะว่า จะว่าไงดีอ่ะ จริงๆผมก็อยากไปปลดซีวิงอยู่เหมือนกัน แต่ว่า จะว่าไงดีอ่ะ ผมเล่น Empire 3 คลิปติดเลย มันก็ยังไงอยู่นะ ก็โอเคก็ผมคิดว่าก็น่าจะเข้าใจผมอะนะครับผมโอเคก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าในเกม Red Alert 3 Uprising ในโหมด Challenge นะครับ ในคลิปที่ 10 กับการปลดล็อก Assault Destroyer คราวนี้เอาจริงๆแล้วจะไม่เปลี่ยนละสัญญา ไม่เปลี่ยนละ แน่นอน Assault Destroyer นะครับผม โอเค สำหรับในครั้งนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย